สวัสดีครับ พบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนาอีกแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อในส่วนของการแก้ไขนะครับ อีกนิดเดียวนะครับ จบแล้วนะครับ เรามาเริ่มกันที่ back end นะครับผม เดี๋ยวผมล็อกอินเข้าไป ล็อกอินเข้าไปก่อนเนาะ อาร์ อาร์ นะสิทธิ์แอดมินของผม <coughs> อ่า ผมลองกดปุ๊บ ยังกดเซฟไม่ได้นะตอนนี้ เดี๋ยวเราไปที่เซิร์ฟเวอร์ก่อนนะครับผม มาที่ ซ้ายมือนะครับ ที่ coding ของเรา ผมจะไปช้าๆนะ โฟลเดอร์เซิร์ฟเวอร์นะครับผม โฟลเดอร์ controller นะครับ ผมขอเช็คตัว person ตัวนี้หน่อยนะครับ ที่ แล้วขอดูตัว route ตัว route นี่หน่อย person สำหรับการ put method put นะครับผม จะต้องมี ไอ ดี parameter นะครับ ก็ไม่ยากเรามีตัวอย่างอยู่แล้วนะครับผม อ่า โอเค เรากลับมาที่ controller ของเรานะครับ controller person controller person ของเรานะครับ เรามีตัวอย่างอยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะขอย่อตรงนี้นะ สำหรับการ put เนี่ยนะครับผม หนึ่งเลยคือมี ไอ ดี parameter เราสามารถลอกได้นะ ลอกของ list นี้ก็ได้ แล้วก็อะไรอีกอันนึงฮะ ลอกของ create ด้วยนะครับ เหมือนมันผสมกันนะครับผม ตัวตัวนี้คือค่าที่ส่งมาจาก text box ตัว ไอ ดี param id เนี่ยคือค่าที่ส่งมาตาม ยู อาร์ แอล ก็คือ ไอ ดี โอเค พอพอจะมองภาพออกไหมครับ เดี๋ยวผมจะก๊อปของ delete นะครับผมมาเลย นี่ อยู่ใกล้ๆกันเนี่ย ขออนุญาตใช้หน่อยนะ delete ปึ๊บ วาง ตรงนี้ก็เป็น update person fail เสร็จในส่วนของ cat ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวผมตั้งชื่อตัวแปรใหม่เป็น updated recent updated ผมไม่พลาดหรอก await เนี่ยรอบเนี้ยบอกเลย ผมพลาดสองรอบติดนะ เหมือนโดน เหมือนโดน double kill อะอ่ะ หมดกี้โมหมดกี้โมเมื่อกี้นะครับ เปลี่ยนตรง con นี่เนาะ await person ตรงนี้ find and update ไม่ใช่ delete นะ เป็น find one and update นะครับผม เมื่อกี้เราก๊อปของ remove แล้ว มี ไอ ดี parameter มาแล้ว ไปก๊อปของ create บ้างนะครับผม name นะครับ ค่าที่ส่งมานะครับผม เราส่ง name มาเปลี่ยนเนาะ เอามาไว้ตรง read เอาไว้ข้างบน โอเค มัน enter ตรงนี้มาได้ไหมเนี่ย ทีนี้ตรงนี้ อันนี้ช่องแรกเนี่ยสำหรับไอตัว argument อันแรกนี้เนาะ คือค่าที่เราจะไปค้นหาในฐานข้อมูลว่าจะอัปเดต record ไหนนะครับผม อันที่สองคอมมามา คอมมาต้องมาแล้ว เราก็ใส่เราจะอัปเดต record name นะครับ ผมจำชื่อในฐานข้อมูลผมได้เนาะ เราก็ใส่เลย name เท่ากับ name นะครับผม ผมจะได้เห็นชัดๆนะครับ อ่าเดี๋ยวจอใหญ่เลยแล้วกันนะครับผม name เท่ากับ name นะครับผม อีกอันนึงนะครับผม ไอตัว argument อีกตัวหนึ่งก็คือ อ่า อัปเดตนี่คือ new เป็นค่า true นะครับผม ต้องมีนะ ตัวนี้ต้องมี ปึ๊บ let json updated ออกไป อ่ะ ผมก็ไม่กล้า confirm เดี๋ยวเราไปดู มันอาจจะเขียนผิดอะไรตรงไหนอีกนิดหนึ่งนะผมนี่ประจำเลยนะครับผม เราไปดูในส่วนของ front end กันบ้างนะครับผม ทันผมไม่เอ่ยของ back end นะครับ id underscore id นะครับ เท่ากับค่า parameter ที่ส่งมานะครับผม name ในฐานข้อมูลนะครับ เท่ากับค่า name ที่เราส่งมาจากหน้าบ้านนะครับผมเหมือนกันนะครับ แล้วก็ new to นะครับผมจะอัปเดต จะสั่งอัปเดตนะครับ ไฟล์ one and update โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาขึ้นไปข้างบนไว้ให้มันต่อกันเหมือนเดิมนะครับผม สวยงาม ส่งอัปเดตออกไป error ส่งอัปเดต fail โอเค มาที่หน้าบ้าน โฟลเดอร์ client นะครับ src component แวะทำฟังก์ชันกันก่อนนะครับผม ปึ๊บ person dot js นะครับ get person remove person ก๊อปมาเลย ก๊อปของ remove อ่ะก๊อปของ remove นี่แหละนะครับ ก็เป็น update person นะครับผม ส่งค่าอะไรจ๊ะ ส่งค่า name ถ้าอย่างเรามีหลายตัวเนี่ย มี name มีนามสกุล มี detail เราก็ส่งมาเป็น object นะ ก็ไม่ใช้ไม่ต้องใช้ชื่อ name ก็ได้ ใส่ใส่เป็นอ่า data อะไรก็ได้นะครับผม เป็นก้อนๆมา อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาเพิ่มถ้ามันมีเยอะกว่านั้นนะครับ ต้องมี ไอ ดี อันที่หนึ่ง name อันที่สอง อันนี้อันที่อันที่สอง ไอ ดี ใส่ ไอ ดี มาด้วยนะครับ ไอ ดี จะต้องถูกส่งไปด้วยตรงนี้นะครับ name จะต้องถูกส่งไปแบบไหนครับ ให้เราไปดู create นะครับ copy ของ create ได้เลย นี่นะครับผม ก็คือ comma แล้วก็ต่อด้วย object ด้วยค่าที่เราจะส่งไปนะครับผม ผมก็เอามาต่อด้านหลัง name มันถูกส่งไปอย่างนี้ถูกต้องแล้ว อ่า เดี๋ยวมีนิดนึงต้องเปลี่ยน name ส่งไปแบบนี้นะครับผม ขอย่อเนาะ จะได้เห็นชัดๆ ส่งเรารับไอ้ไอ้พารามิเตอร์มา สาม อันเนาะ อันแรก name อันที่ สอง ไอ ดี สาม เป็นโทเค็นส่งไปตรงนี้นะครับสำหรับ name นะครับ เราจะส่งไปกับอย่างนี้ ไอ ดี นะครับ ส่งไปเป็นพารามิเตอร์นะครับ อันนี้เป็นก็เป็น request body นะครับผม ตรงนี้ method เนี่ย เห็นไหมผมเกือบลืมแหละ ไปก๊อปของเขามา อัปเดตก็ต้องเป็น method put นะครับผม ทีนี้เราก็เอา update person นี้ ไปเรียกที่หน้าบ้านของเรานะครับผม ที่อยู่โฟลเดอร์ page admin update person นะครับผม เราก็เพิ่มอัปเดตเข้ามานะครับผม on submit นะ ไม่ create แล้ว เรามาที่หัวข้อของ on submit เราไม่ create แล้ว เราจะ update person นะครับ มีตัวแปรใส่ argument ให้ทั้งหมด สาม สาม ค่า อันที่ หนึ่ง name อันที่ สอง ไอ ดี นะครับผม ไอ ดี ไอ ดี เอามาจากไหนอะ พาราแมทพารา param ไอ ดี นี่เนาะ parameter ไอ ดี นี่นะครับผม เอามาวางต่อปึ๊บ comma load person ปึ๊บปึ๊บ set loading เท่ากับ false create success เป็น update res data name success นะครับผม แล้วให้มัน redirect ด้วยนะ ตรงนี้เราให้ redirect กลับไปที่หน้าที่แล้วนะครับผม ก็ history จุด put ได้ไหมอย่างนี้ history เดี๋ยวถ้าไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ให้กลับไปที่หน้า admin create person ใช่ไหมมันชื่อหน้านี้ใช่ไหม create create person โอเค ผมขอลองก่อนแล้วกัน ลุ้นหน่อย ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ เฮ้ย มาวะ love love นะ อ่ะ อันนี้ love love นะ เป็น ฝากกดติดตาม ด้วยนะครับ save test เฮ้ย ได้อยู่นะ test เอาเดี๋ยว test ดิ test test สาม โอเค ได้อยู่ ได้อยู่นะครับผม ทีนี้ เดี๋ยวผมขอเลื่อนลงมาหน่อย ตรงคำว่า save คำว่า save ผมจะใส่เป็นคำว่าอัปเดตแล้วกันนะครับผม อืม เฮ้ย เสร็จแล้วนี่ อัปเดต ผมขอดู error หน่อยว่า ผมขอเช็คเพื่อความชัวร์หน่อย กลับไป โทษถ้ามี error error response มาก่อน on submit set loading load person use effect load create ไม่ได้ใช้ ลบทิ้ง save หนึ่ง โอเคนะครับผม ผมมองหา error ก่อน อ่ะ เดี๋ยวมีนิดนึงนะ เวลาเราเพิ่มเนี่ยนะครับผม เวลาเราเพิ่ม สมมุติผมเพิ่ม ทียาวๆมากด save มันเพิ่มแหละ มันถูกต้องแหละนะครับผม แต่ผมอยากให้มันเคลียร์ค่าในช่อง text box นี้ด้วยนะครับผม ไม่ยากนะครับ มาที่ create นะครับผม เดี๋ยวเอาให้ในคลิปนี้เลยนะครับ มาที่ create ตัวนี้เนาะ ไปที่ text box ก่อน text box ตรง text box ใส่ value นะครับผม เท่ากับค่าฟังก์ชันของเรานะ ค่า ค่าใน state ของเรานะชื่อว่า name ใช่ไหม ผมลองพิมพ์นี้ได้ไหม โอเค โอเค ยังเพิ่มได้ ก็คือค่า name ต่อไปเราก็สั่งมันเคลียร์ค่า name เคลียร์ state ตัว name remove ไม่เกี่ยว on submit โอเค ถูกต้อง ไว้ตรงนี้ load person ออกมาจากใส่ตาราง โอเค ตรงนี้นะครับ เราก็ นี่เห็นไหม เรา set name เรา set name นี่นะ เราก็ set name เท่ากับค่าว่าง เท่านี้เองนะครับผม กด save ปึ๊บ เห็นไหม ได้แล้ว ลบ แก้ไข เก้าเก้าเก้า เก้า โอเคนะครับผมก็เสร็จนะครับในส่วนของการอัปเดตนะครับผมเดี๋ยว อี พี ต่อไป ผมยังคิดไม่ออกเลยนะครับว่าจะทำอะไรเพราะว่า ในส่วนโปรเจกต์ที่ในส่วนของ MERN เนี่ยนะครับผม ส่วนส่วนใหญ่ที่ทุกโปรเจกต์มีที่ผมทำนะครับผมก็จะมีประมาณนี้แหละการล็อกอิน Register Login Logout แล้วก็ CRUD นะครับผม อาอาจจะขาดไปในส่วนของการอัปโหลดรูปภาพอัปโหลดไฟล์นะเดี๋ยวผมพาทำนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับทุกๆท่านนะครับผมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับขอบคุณครับ